สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ Thut Perfect Property วันนี้เรามีบ้านหลังใหม่นะครับ หมู่บ้านมัณฑนา เลค วัชรพล โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 73 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 231 ตารางเมตรเลยนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้นะครับมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำไม่รวมห้องแม่บ้าน ซึ่งห้องแม่บ้านก็จะมี 1 ห้องนอนแม่บ้าน แล้วก็ 1 ห้องน้ำแม่บ้านด้วย แล้วจุดเด่นของบ้านหลังนี้นะครับก็คืออยู่ในโซนทะเลสาบเลย ซึ่งใกล้มากๆ เราสามารถเดินจากบ้านนะครับไปที่ทะเลสาบได้ทุกวันเลยนะครับ เดินใกล้แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ ไปดูบรรยากาศทะเลสาบของหมู่บ้านกันครับ เชิญเลยครับ ก็เป็นบรรยากาศโซนทะเลสาบของหมู่บ้าน ซึ่งในนี้นะครับก็จะมีลู่วิ่งรอบหมู่บ้านเลย แล้วก็มีสระว่ายน้ำที่อยู่ริมทะเลสาบ รวมทั้งฟิตเนสซาวน่า เดี๋ยวผมจะพาชมข้างในบ้านกันนะครับ ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรพิเศษพิเศษบ้างเชิญเลยครับ เราเข้ามาในตัวบ้านแล้ว โซนนี้คือโซน living room มีโซฟาตัวใหญ่ เหมาะสำหรับใช้เวลาอยู่กับครอบครัว แล้วก็โซฟาที่เห็นนี้เราแถมให้ไปเลย ยังไม่พอ เรามีเฟอร์นิเจอร์ built-in อยู่ในโซน living room ด้วย ที่เห็นอยู่นี้แถมทั้งหมดเลย เป็นโซนรับประทานอาหาร ซึ่งพิเศษสุดๆ เราแถมชุดโต๊ะทานข้าวให้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับพิเศษกว่านั้นก็คือว่าเรามีเปียโนหลังใหญ่ตรงนี้แถมให้ไปด้วยเลย นอกจากชุดรับประทานอาหารที่เราแถมแล้ว เรายังสามารถทานข้าว พร้อมทั้งชมวิวสวนสวยๆ ไปพร้อมกันได้เลยเป็นโซนห้องครัวซึ่งตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะครับชุดเคาน์เตอร์พวกนี้เราแถมให้ไปหมดเลย พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดที่เห็นนี้นะครับ เจ้าของก็ให้ฟรีไปเลย มาเลยครับ ห้องนี้ถ้าเกิดเราจะทำเป็นห้องนอน เราก็มีเตียง 6 ฟุตแถมให้พร้อมกับ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ชั้นทีวี ชั้นกระจก รวมทั้งแอร์ด้วยนะติดไว้เรียบร้อยแล้ว สามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย ห้องนอนด้านล่างนี้เหมาะสำหรับพักผ่อนของผู้สูงอายุ เพราะว่าเราสามารถออกจากห้องนอนมาแล้วก็มาเจอห้องน้ำตรงนี้ได้เลย จากห้องน้ำชั้นหนึ่งมาก็จะเป็นมุมทำงานเล็กๆ ซึ่งเหมาะสำหรับ นั่งทำงานหรือให้เด็กๆนะครับ นั่งอ่านหนังสือก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะมองไปเห็นวิวสวนนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย จากชั้นหนึ่งแล้วต่อไปเราไปดูชั้น 2 กันนะครับ ขึ้นมาชั้น 2 เราจะพบกับโถงอเนกประสงค์ ไว้สำหรับ เป็นห้อง living room หรือว่าปาร์ตี้กับคนในครอบครัวก็ได้ครับ ห้อง master เราก็จะมีแถมแอร์แล้วก็ผ้าม่านให้นะครับ แล้วก็มีมุมในส่วนของ Walk-in Closet ตรงนี้ ซึ่ง Walk-in Closet เนี่ยก็จะต่อกับห้องน้ำเลย นี่ก็เป็นห้องนอนที่ 2 ซึ่งห้องนอนที่2เนี่ยก็จะมีแถมเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นนี้ทั้งหมดเลย ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนที่ 3 ซึ่งห้องนอนที่3เนี่ยก็จะมีแถมแอร์แล้วก็ตู้เสื้อผ้ารวมทั้งผ้าม่านด้วย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่ 2 กับห้องนอนที่ 3 นะครับ